สวัสดีค่ะทุกคน Happy Pride Month จ้า แล้วก็เต็งกี้มาแล้วนะคะทุกคน ในไหนเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของคนที่มีความหลากหลายทางเพศใช่ไหมคะทุกคน มันเป็นการเฉลิมฉลอง ในเมื่อมีการเฉลิมฉลองเราก็ต้องมีการดื่มเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เต็งกี้ก็เลยจะมาทำค็อกเทลสูตรที่มีชื่อว่า LGBT นะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำค็อกเทลกันนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TANGY IS HAPPY ด้วยนะคะ ถ้ากดให้เต็งกี้แล้วก็ไปค่ะ ไปทำค็อกเทลสูตร LGBT กับเต็งกี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคน ส่วนผสมค็อกเทลสูตร LGBT นะคะ ก็มีไม่เยอะเลยค่ะทุกคน L คืออะไรทุกคน L L ก็คือ lime นั่นเองก็คือมะนาวนะคะทุกคน L แล้วก็อะไรคะ G G นะคะเต็งกี้จะใส่เป็นจินค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นจิน 0%นะคะทุกคนไม่มีแอลกอฮอล์นะทุกคนสำหรับใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถซื้อจินที่มีแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถซื้อจินที่มี 0% แอลกอฮอล์ก็ได้ทุกคน ซึ่งรสชาติก็เหมือนกันค่ะทุกคน G แล้ว L G B B ก็คือ basil ค่ะทุกคนก็คือใบกะเพราใบโหระพานั่นเองนะคะทุกคนซึ่งก็หาซื้อง่ายๆตามท้องตลาดนะคะทุกคน L G B T T คืออะไรคะทุกคน T Tango ค่ะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนรสชาติเปรี้ยวๆนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเมืองไทยมีหรือเปล่าแต่ว่าที่อังกฤษมีเยอะมากเต็งกี้ชอบดื่มแทงโก้มากค่ะทุกว่ามันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดูดดาเต็งกี้มากค่ะเต็งกี้ชอบชอบค่ะทุกคนหรือว่าใครชอบเป็นแอลกอฮอล์ก็สามารถใส่เป็นทากิล่าได้นะคะทุกคนซึ่งเต็งกี้ก็ชอบมากแต่ว่า กินทากิล่าทีไรเมาตลอดน็อกทุกทีค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเรามาผสมส่วนผสมให้เข้าๆกันดีกว่านะคะ ทุกคนว่าทำยังไงนะทุกคนโอเคค่ะเริ่มกันเลยค่ะทุกคน Darling may I have some ice please darling <laughs> thank you ซึ่งสูตร LGBT ของเต็งกี้เนี่ย ทำไม่ยากเลย ใครๆก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเต็งกี้ไม่ห่วงใครอยากจะเอาไปทำไปทำเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของความภาคภูมิใจของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เต็งกี้ก็มีความหลากหลายทางเพศนะคะทุกคน ชอบผู้หญิงก็ได้ ชอบผู้ชายก็ได้ แต่ว่ารักผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะทุกคน แล้วก็ชอบผู้หญิงแบบเพื่อนนะทุกคน ทุกคนก็ต้องมีเพื่อนแบบผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นชอบอะไรก็ทำตามที่ตัวเองชอบนะคะทุกคน เต็งกี้ชอบผู้ชายค่ะทุกคน รู้กันแล้วเนาะ <laughs> โอเคทุกคน darling may I have some ice please Oh thank you thank you โอเคทุกคนเราได้น้ำแข็งมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเต็งกี้ก็จะใส่ L L ก็คือ lime เต็งกี้ก็จะบีบมะนาวลงไปแบบนี้เลย ใครชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยก็ใส่ไปนะทุกคน เต็งกี้ชอบเปรี้ยวมากเพราะว่า มะนาวที่นี่คือดีมากน้ำเยอะมากค่ะทุกคนเนาะ แล้วแทงโก้ก็เปรี้ยวอยู่แล้วด้วยเต็งกี้ชอบชอบนะเต็งกี้คิดว่าสูตรเนี้ยแบบ ใครทำกินที่บ้านก็อร่อยค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะหวานหวานๆเปรี้ยวๆนะทุกคนนี่เลยบีบมะนาวแบบเต็งกี้ไปเลย L ลงไปแล้ว L G อ๋อ darling sorry may I have some napkin please? Yeah, <laughs> sorry. โอเคทุกคน L ลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือมะนาว lime นั่นเองนะคะทุกคน ต่อไป G อ๋อ may I have some napkin please? <laughs> Oh, thank you, thank you. I just leave it here. That's okay. L ลงไปแล้ว G ก็คือจินนั่นเองนะคะทุกคน ใครก็อย่างที่บอกไปเนาะ ใครไม่ชอบแอลกอฮอล์ก็มี 0%ของแอลกอฮอล์ที่เป็นจินแล้วนะทุกคนเตกี้ใส่ลงไปทั้งขวดเล็กๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใครชอบเมามากก็เมาน้อยก็ใส่ตามใจชอบได้เลยเนาะเตกี้วันนี้ดื่มเป็นแก้วแรกก็ขอแบบเล็กๆไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน L ไปแล้ว G ไปแล้ว B ค่ะทุกคน B คืออะไรคะทุกคน basil ค่ะทุกคน นี่เลยเตกี้จะใส่ basil ไปส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อความหอมนะคะ ความนัวของกลิ่นใบโหระพาใบกะเพราเลยใบ sweet basil นะคะจากอิตาลีค่ะทุกคนซึ่ง เต็งกี้ชอบกลิ่นมากแบบกลิ่นคือดีมากนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตัวสุดท้ายค่ะทุกคนก็จะเป็นแทงโก้นะคะทุกคนสำหรับน้องๆที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เต็งกี้ให้ใส่เป็นแทงโก้เข้าไปนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆแบบเต็งกี้เต็งกี้แนะนำให้ใส่เป็นเทกิล่าเลยค่ะทุกคนซึ่งเต็งกี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าดื่มทีไรก็คือน็อกตลอดตื่นขึ้นมาปวดหัวนะคะทุกคนส่วนน้องๆที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เต็งกี้แนะนำให้เป็นแทงโก้แบบนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเปิดแทงโก้กันนะมันจะฟูไหมเนี่ย Oh my god no เอ้ยโอเคทุกคนเปิดได้แล้วนะคะ ไม่กระเด็นขึ้นมาค่ะทุกคน นี่เลยเนาะเทลงไปแบบนี้เลย ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่เข้าไป ไม่ใช่หวานมากหวานน้อยสิ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่เข้าไป เมื่อกี้เต็งกี้ใส่จินเข้าไปแล้วนะครับ เกือบหมดขวดเลยไม่เกือบหมดสิ หมดขวดไปเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นฝาอยู่ไหนอะ Where is the lid? Darling, may I have lid please? โอเคทุกคนในเมื่อเต็งกี้เทส่วนผสมที่มี L คือมะนาว G ก็คือจินนะคะทุกคน B ก็คือ basil ค่ะทุกคน แล้วก็ T ก็คือ Tango หรือว่า tequila นั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เทส่วนผสมลงไปอย่างนี้ทั้งหมดใช่ไหมคุณแล้วเราก็ใส่เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้เลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่ไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร cocktail shake แบบเต็งกี้เนาะก็สามารถเอากระป๋องน้ำที่เป็นแบบว่าที่เราใส่น้ำดื่มของเราทุกๆวันเนี่ยมาเขย่ารวมๆกันแบบนี้นะคะทุกคนเพื่อให้กลิ่นมะนาวในเปลือกมะนาวเนี่ยคนออกมานะคะ มีรสชาติขมๆเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนเขย่าแรงๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน Oh my god เสียงคือดีมากทุกคน และที่สำคัญนะคะก็คือ sweet basil นะคะ ก็คือใบโหระพาใบกะเพราอะไรนะเมื่อเขย่าเข้าด้วยกันแล้วทุกคนคือดีมากทุกคน โอเคค่ะทุกคนมันเลยเมื่อเราเขย่าส่วนผสมไปเข้ากันแล้วใช่ไหมคะทุกคน อ๋อลืมไป Darling may I have some ice as well please? สูตรนี้นะเต็งกี้ไม่ห่วงเลยนะคะ ค็อกเทลสูตร LGBTQ สูตรนี้เต็งกี้ไม่ห่วงเลยนะคะทุกคน ใครอยากจะเอาไปทำเอาไปทำได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองแห่งความภาคภูมิใจของคนที่มีความหลากหลายทางเพศใช่ไหมทุกคน แต่อยากให้เต็งกี้อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ความสนุกในการดื่มค็อกเทลสูตร LGBTQ ของเต็งกี้เนาะ ใครที่เคยทำกินที่บ้านแล้วไม่ใช่สิ ใครที่ดูช่องเต็งกี้แฮปปี้แล้ว แล้วอยากจะไปทำกินที่บ้านก็ส่งคอมเมนต์มาหาเต็งกี้บ้างนะทุกคน เพราะว่าเต็งกี้อยากรู้ว่าทุกคนทำกินออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงเนาะ Thank you darling thank you นี่ทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน คือเต็งกี้ชอบแบบเปรี้ยวหน่อยเต็งกี้ก็จะบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลย ก็คือ My darling ของเต็งกี้เขาก็ชอบเปรี้ยวค่ะเต็งกี้ก็จะบีบมะนาวอย่างนี้เหมือนกันค่ะทุกคน นี่เลย ง่ายๆทุกคน เสร็จแล้วใช่ไหมคะขยับอีกรอบค่ะ อู้โอเคทุกคนแล้วเราก็เทลงไปอย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้เลยจ้ะ แบบนี้ไปเลยอู้นี่เลยจ้า นี่ ส่วนผสมสุดท้ายก็คือรู้สึกว่าจะดีสุดนะแก้วสุดท้ายเพราะว่าเขาจะได้ความแบบความขมของเปลือกมะนาวอุ้ยดีมากเลยอ่ะทุกคน นี่เลยก็คือค็อกเทล LGBT ที่เต็งกี้ทำเพื่อเฉลิมฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจของคนที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างเต็งกี้นะคะทุกคน oh my god ขอดื่มหน่อยนะคะว่ารสชาติเป็นไงเนาะYou wanna try?
Yeah.
So good. Cheers.
Cheers.
รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีความขมของจินนิดนึงนะทุกคน ยิ่งถ้ามีทากิล่านะคือจะดีมาก แต่ว่าเต็งกี้ยังไม่เริ่มดื่มตากิล่าเนาะ โอเคค่ะทุกคน ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเต็งกี้ Happy ด้วยนะคะ วันนี้เต็งกี้ต้องไปก่อนอ้อใครชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วดูแล้วก็คือเอาไปทำกินที่บ้านแล้วแล้วชอบก็คอมเมนต์มาบอกเต็งกี้ด้วยนะว่าชอบไหม โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราพอหอมปากหอมคอมาเจอกันสั้นๆแบบนี้ก็พอนะทุกคน ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องเต็งกี้ Happy ด้วยนะคะทุกคน แล้วใครเอาไปทำแล้วก็ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกเต็งกี้บ้างนะทุกคน แต่ว่าสูตรนี้เต็งกี้คิดว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆเลยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน Happy Pride ค่ะทุกคน Cheers
Cheers.
Cheers again. <laughs> Cheers ค่ะทุกคน Cheers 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 Happy Pride จ้ะ